ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ปรัชญาธรรมเสนอคำว่า ของสั้น สำคัญว่ายาว ของสั้นสำคัญว่ายาวในที่นี้ก็หมายถึงว่า คนเราโดยทั่วไปนั้น ประมาทมัวเมาใน ชีวิตของตนนั่นเองว่า ชีวิตของตนเองนั้น จะอยู่อีกยืนยาว คงไม่ตายเสียตั้งแต่ยังหนุ่มยังสาวหรือว่าวัยกลางคน ตนเองคงจะมี อายุหรือว่ามีวัย จนถึง 90 100 หรือว่า 120 บางคนปรารถนา อยากจะมีอายุยืนยาว ความปรารถนาอย่างนี้เป็นความประมาทมัวเมาในชีวิตเพราะว่า เมื่อประมาทมัวเมาแล้วก็หลงเพลิดเพลินอยู่ในลาภยศสรรเสริญสุข ไม่นึกถึงความตายไม่นึกถึงว่าตัวเองนั้นจะต้องเจ็บป่วย มัวแต่สนุกสนานรื่นเริง และก็ไม่ยอมทำบุญไม่ยอมรักษาศีลและไม่ยอมเจริญภาวนา นี่แหละจึงเป็นที่มาของของสั้นสำคัญว่ายาว เจริญพร